สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรี จากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็ยังคงติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสภาพสังคมและวัฒนธรรมในอินโดนีเซียนะคะ ความเป็นมาของการแสดงวายัง นักวิชาการมีความเห็นที่แตกต่างกันไป บางคนยืนยันว่าการแสดงนี้มาจากชวา ในขณะที่บางคนเชื่อว่าวายังได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็ยังมีนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เชื่อว่าวายังเริ่มมาจากประเทศจีนค่ะ เพราะว่าชนชาติจีนรู้จักศิลปะประเภทนี้มานานกว่า สองพัน ปี โดยมีหลักฐานบันทึกเรื่องราวใน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราชเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าเชื่อนะคะเชื่อในภาษามลายูก็คือ percaya percaya
Percaya แปลว่าเชื่อค่ะ
Akademik percaya bahawa wayang purwa asal dari China. Akademik percaya bahawa wayang purwa asal dari China. แปลว่านักวิชาการเชื่อว่าหนังตะลุงมาจากจีนค่ะ
Akademik percaya bahawa wayang purwa asal dari China แปลว่านักวิชาการเชื่อว่าหนังตะลุงมาจากจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่ง
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
นะคะ ค่ะ
Akademik แปลว่านักวิชาการค่ะ
Percaya แปลว่าเชื่อค่ะ
Wayang Purwa Wayang Purwa แปลว่าหนังตะลุงนะคะคำว่า asal asal แปลว่าต้นกำเนิดนะคะหรือจุดเริ่มต้นค่ะ asal dari China asal dari China แปลว่าต้นกำเนิดจากจีนค่ะ
คุณผู้ฟังคะเรายังคงอยู่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสภาพสังคมและวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียนะคะ หลายวันที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวายังปุรวานะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นอันเดียวกันกับวายังกุลิตหรือการเชิดหนังตะลุงบ้านเราหรือเปล่า ซึ่งก็คือใช่ค่ะ นั่นก็คือการแสดงเชิดหุ่นเงาหรือวายังปุรวาฉบับดั้งเดิมเลยก็คือใช้หุ่นเชิดที่ทำมาด้วยหนังสัตว์นะคะจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวายังกุลิตค่ะ ซึ่งหมายถึงการเชิดหนัง เพราะว่ากุลิตเนี่ยแปลว่าหนังสัตว์ค่ะ
ค่ะคำว่าหุ่นนะคะ หุ่นในภาษามาลายูก็คือ patung patung
Patung แปลว่าหุ่นค่ะ
Patung wayang kulit patung wayang kulit แปลว่าหุ่นหนังตะลุงค่ะ
Patung wayang kulit แปลว่าหุ่นหนังตะลุงค่ะ
Patung wayang kulit itu buatan daripada kulit binatang. Patung wayang kulit itu buatan daripada kulit binatang แปลว่าหุ่นหนังตะลุงนั้นทำมาจากหนังสัตว์ค่ะ
Patung wayang kulit itu buatan daripada kulit binatang แปลว่าหุ่นหนังตะลุงนั้นทำมาจากหนังสัตว์ค่ะ
Patung นะคะ patung แปลว่าหุ่นนะคะ wayang kulit wayang kulit แปลว่าหนังตะลุงค่ะ แล้วก็คำว่า kulit binatang นะคะ kulit binatang แปลว่าหนังสัตว์ค่ะ
Patung wayang kulit itu buatan daripada kulit binatang แปลว่าหุ่นหนังตะลุงนั้นทำมาจากหนังสัตว์ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.